สวัสดียามเย็นค่ะ วันนี้ฝนตกค่อนข้างหนักค่ะ ดิฉันก็ออกมาขุดขมิ้นค่ะ ขมิ้นต้นนี้ใบนะคะ ใบก็จะแห้งแบบนี้แล้วพักหนึ่งแล้วค่ะ แต่ว่าด้วยดินมันยังแข็งอยู่ ดิฉันก็ขุดไม่ไหว ดินมันแข็งมันต้องใช้แรงเยอะนะคะ เราก็เลยรอให้ดินมันชุ่มฉ่ำด้วยน้ำฝน วันนี้ก็ได้เวลามาขุดขมิ้น ขมิ้นชันค่ะ วันก่อนขุดขมิ้นขาวไปแล้วนะคะ ต้นใกล้ๆกันนี่แหละค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขุดขมิ้นชันนี่ค่ะ ก็ได้เยอะเหมือนกันนะคะ ปีหนึ่งเราก็ขุดทีหนึ่งนะ ก็ได้กินนะคะ แต่บ้านดิฉันก็ไม่พอหรอกค่ะ ก็ต้องซื้อบ้าง แต่ไม่เป็นไร ซื้อมันก็ไม่แพงมาก นี่ค่ะ ขมิ้นชัน นี่ค่ะ เนี่ย ขมิ้นชันแบบลักษณะเหมือนเขาเรียก น่าจะเป็นขมิ้นอ้อยนะ ดิฉันก็ไม่ค่อยเชี่ยวชาญมาก น่าจะเป็นขมิ้นอ้อย คือแง่งมันเล็กๆอ่ะ แง่งมันเล็กๆกำลังดีเลยอ่ะ ความเหลืองความอะไรดีมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวดิฉันก็เก็บนะ เก็บมีดินมีอะไรนิดหน่อยไม่เป็นไรนะคะ เนี่ยเก็บขุดไปละใช้จอบขุดเมื่อกี้เบามาก เพราะว่ามันดินมันเริ่มนุ่มแล้วค่ะ ดินมันได้ฝน นี่ค่ะ ดิฉันก็จะแซะแซะนี่ค่ะ จับดูก็น่าจะได้ร่วมโลนะคะเนี่ยนะมีอยู่ช่วงหนึ่งขมิ้นโคตรแพงเลยนะขมิ้นแพงมากๆ มีอยู่ช่วงหนึ่งช่วงที่เขาบอกว่ามันจะต้านโควิดด้วยพวกขมิ้นอะไรเงี้ย แม่ค้าปากซอยดิฉันก็ฉวยโอกาสขายแพงจริงๆเลย ซื้อมา20 บาทก็มีอยู่ประมาณ5แง่ง5แง่งจริงๆ5แง่งประมาณเนี้ย20 บาท แพงมากเลยนะคะ นี่ค่ะ เรามาเก็บกันเพลิดเพลิน เจริญใจค่ะ นี่ค่ะ แต่ถ้าเป็นสมัยก่อนตอนดิฉันเด็กๆเนี่ย แม่ก็ปลูกไว้เขาไม่ได้เขาก็บางทีเขาไม่ขุดนะเขาจะไปขุดเอามาทีละแง่งสองแง่งมาแกงแบบสดๆเลยค่ะนะ แต่นี่เราขุดหมด แล้วเดี๋ยวไว้เป็นเขาเรียกไว้เป็นเชื้อไว้หน่อยหนึ่งนะ เดี๋ยวพอหน้าฝนได้ฝนจริงๆแล้วมันก็ขึ้นมาอีกนะปีเราก็มาขุดกันทีนึงมันก็ขยายพันธุ์มีหลายกอนะคะบ้านดิฉันเนี่ยบางกอมันขึ้นในหินก็ไม่ได้ขุด อย่างแถวโรงรถนะคะมันขึ้นใบงามใช่แต่ใบนี้เขามีประโยชน์นะเรามาทำน้ำปั่นกินได้เรามา เอามาทำข้าวยำ หรือมาห่อพวก หมูปลาอะไรปิ้งหอมดี นะหอมดีแทนใบตองได้ค่ะ ใบขมิ้น เนี่ยยิ่งขมิ้นสดๆเนี่ยวันหลังดิฉันทำ ข้าวยำคลุกดีกว่า ข้าวยำคลุกนะคะ ข้าวยำคลุกเอาสูตรดั้งเดิมของแม่เราดีกว่า นะ ของแม่เราดีกว่า ตอนเด็กๆแม่ก็ทำให้กิน นะขยำขยำลูกๆก็มากินกัน ก็ใช้เครื่องแกงสดๆเนี่ยทุกอย่างสดหมดเลย เราจะไปซื้อเครื่องแกงที่เขาขายตามท้องตลาดไม่ได้นะคะมันเก่า เราตำสดๆขมิ้นสดๆตะไคร้สดๆอะไรทุกอย่างสดหมดเลยพอตำเสร็จ เราก็ ไปคลุก กับข้าว กับพวกใบอะไรต่างๆเหมือนข้าวยำน้ำบูดูนี่แหละค่ะ นะคะ เหมือนข้าวยำน้ำบูดู นี่ค่ะ เดี๋ยวก็ทุบๆหน่อย ก็เราก็มาดูกันนะคะเดี๋ยวดิฉันก็จะต้อง แงะ ด้วยใช้พลังสองมือนะคะนี่ค่ะมาดูกัน นะนี่ ก็ได้ขมิ้น สดๆอร่อยอร่อย คนที่ชอบขมิ้นทำได้หลายเมนูนะคะ อาหารปักใต้นี่ส่วนใหญ่เข้าขมิ้นกันเยอะเลย ทางเหนือก็มีนะคะพวกแกงฮังเลอะไรเงี้ย นะแกงฮังเลดิฉันก็ชอบค่ะเคยไปอยู่ทางเหนือ นะคะนี่ค่ะขมิ้นของเรา เนี่ยได้เยอะแหละค่อยๆค่อยๆค่อยๆเก็บไป นะคะนี่เป็นสมุนไพร เป็นที่นิยมบางครั้งเราก็ กินขมิ้นที่เป็นแคปซูลมันก็ดีต่อพวกกระเพาะลำไส้นะเขาบอก เคลือบ มันมีสารอะไรจำไม่ได้นะคะแต่ว่าดีมากเคยฟังบ่อย แล้วก็กินประจำเหมือนกัน นะคะ ขมิ้นสดๆนี่สุดยอดเลย บางทีดิฉันไปต้มส้มปลาเนี่ยเคี้ยวขมิ้นเลยล่ะ แต่ติดฟันนิดหน่อยเวลาแปรงฟันมาฟันก็เหลืองใช่ นะคะ โอเคมาเก็บต่อ ขอให้ทุกคนปลอดโรคปลอดภัยปลอดจากโควิดค่ะ ดูสิคะ นี่ เมื่อกี้นึกว่ามีแค่นี้นะขุด ขยายไปอีกนี่เจออีกตั้ง กอเบ้อเร่อเลยกองเบ้อเร่อเลยเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ ดิฉันว่า 2-3 โลเลยนะคะเนี่ยต้นเดียวเนี่ยค่ะ นี่ค่ะโอ้โหเยอะเยอะ เยอะแยะตะแป๊ะไก่ เยอะแยะมากเลย ง่าย ง่ายจริงๆค่ะ ไม่ต้องทำอะไรมันมาก แค่รอ รอวันเวลา นะ รอวันเวลา ก็จะได้ผล แล้วนะคะ นี่ค่ะ ขมิ้นชันของเรา ขมิ้นชันหรือขมิ้นเหลือง วันก่อนเก็บขมิ้นขาวไปนะคะ เนี่ย เก็บไปนี่กลิ่นขมิ้นโอ้โหหอมมากเลย หอมมากเลย แต่เวลาใส่แกงนะคะ ใส่เยอะไม่ได้นะคะ ยิ่งแกงเหลืองคุณไปใส่เยอะมากเนี่ย โอ้ย กลิ่นขมิ้นออกนี่มันไม่อร่อยเลยค่ะ หม้อหนึ่งอย่างเก่งก็แค่นี้ นะ บางคนอยากให้มันเหลืองเหรอใส่เยอะโอ้กินไม่ได้เลยตอนเด็กๆเนี่ย แม่ไม่อยู่เราก็แกงเอง เนาะแกงเอง อยากให้มันเหลืองสวย ใส่ขมิ้นเยอะๆเลย ใส่เป็นกำเลยอย่างนี้เลย กินไม่ได้ พอชิมไปทำไมไม่อร่อยเหมือนแม่ทำแม่บอกใส่ไม่ได้เยอะไป นี่ค่ะ เนี่ยเราก็ต้องใส่พอประมาณ นะคะ นี่ค่ะ ก็เป็นอันว่าเราก็มาชื่นชมขมิ้นของเราค่ะ นี่ค่ะ อย่างเยอะเลยนี่ค่ะ หลังจากที่เราแกะออกมาแล้วใส่ เข่งน้อยๆอันนี้นะคะ ก็ได้เต็มเข่ง เท่าที่ยกนะ ไม่ต่ำกว่า3 โล 3 โลกว่าด้วยหนักมาก นะคะ ทีนี้ เราทำไงต่อง่ายๆของการปลูกขมิ้น เราไม่ได้ขุดแล้วขุดเลยนะคะ หลังจากที่เราเอาขมิ้นออกมาแล้วนะคะ เราก็เห็นไหมแง่งหัวใหญ่ๆของมันเนี่ย รากเราเก็บยากเนี่ยเริ่มจะเป็นหน่อๆอะไรของมันเนี่ย เราก็ฝังไปเลยเนี่ยฝังไปเลย วางไปเลยแล้วก็ปิดเอาดินกลบ ทิ้งไว้ผลลืมๆค่ะนี่เดี๋ยวมันก็ขึ้นใหม่ นะเราอาจจะเอาปุ๋ยเป๋ยมาลดไปบ้างก็ดีถ้าไม่ลืมนะคะแต่ถ้าลืมก็ไม่เป็นไรค่ะ นะธรรมชาติมันช่วยมันเองนี่ค่ะเราก็กลบ จนลืมไปเดี๋ยวมันก็แตกยอดมาพอได้ฝนช่วงเดือนพฤษภา มิถุนาเนี่ยขึ้นพลึบเลยเนี่ยแล้วพอเดือนนี้เราก็ได้ขุดอีก นี่ค่ะเนี่ยกลบไว้แค่นี้เองค่ะ กลบไว้แค่นี้เอง เหลืออีกนิดนึงตรงโน้นเดี๋ยวไปหาที่กลบใหม่เราก็ขยายพันธุ์ไป กินไม่หมดเราก็แจกเพื่อนฝูงนะคะ แจกเพื่อนบ้าน เพื่อนที่ชอบทำอาหารด้วยขมิ้น นะคะ นี่ค่ะ ผลผลิตของขมิ้นเรา ขมิ้นชัน ขมิ้นเหลืองค่ะ นี่ค่ะ น่าภูมิใจจังเลยค่ะทำได้ทุกคนนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ ง่ายๆ น่าภูมิใจอย่างน้อยสุขทางใจเนี่ย ดีที่สุดเลยแล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วย เอาไปปั่นก็ได้นะคะ ผลกับ ผักอย่างอื่นปั่นมาเป็นสีเหลืองๆหน่อย นะคะ นี่ค่ะ ดีมากๆ มาทำด้วยกันนะคะ
หากเพื่อนๆชอบทำอะไรง่ายๆแบบยาย SOPIN ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ